สวัสดีพี่น้องที่รัก คนเรา ต้องเริ่มจากการยอมเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตของมนุษย์เรา ด้วยความสุภาพถ่อมตน ยอมรับ ครรลองการกำหนดกำกับของสังคมที่เราอยู่ด้วยก่อนนะพี่น้อง เราถึงจะพบแสงสว่างของพระเป็นเจ้าได้ แม่พระและนักบุญยอแซฟ ยอมสุภาพถ่อมตนเช่นชาวบ้านสามัญธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ต้องถือตามกฎหมายของบ้านเมือง นั่นคือกฎระเบียบของโมเสสที่แสนจะเคร่งครัดตามตัวอักษรของชาวยิวโบราณเขา ที่คิดว่าการนับถือพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงจะต้องกระทำตามพระบัญญัติยิบย่อยที่พวกผู้ใหญ่ในอดีตบอกกล่าวกันมาว่า <coughs> ถ้าประชาชนทุกคนไม่ถือตามพระบัญญัติ ตามตัวอักษรอย่างเคร่งครัดทุกข้อทุกประการ พระบัญญัติ10ประการที่พวกท่านผู้รู้ทั้งหลาย ต่างพยายามจะแตกแยกย่อยออกเป็นการดำเนินชีวิตที่ละเอียดถี่ถ้วนเสียเหลือเกินแล้ว ผลที่จะเกิดขึ้น คือ พระจะไม่อวยพร สังคม ที่เราอยู่ และคนที่จะต้องรับผิดชอบ คือคนทุกคน ที่ไม่เคร่งครัด นั่นเอง แต่พี่น้องที่รัก พวกคนโบราณนี่หัวหมอพี่น้อง พวกผู้ใหญ่มันไม่ถืออะไรทั้งนั้นเลย มันมีแต่จะบังคับให้พวกชาวบ้านตาดำๆถือกันอย่างหัวปักหัวปั๊ม ส่วนพวกมัน รู้ หนทางที่จะหลีกเลี่ยงกันอย่างคล่องปรื๋อเลย จนกระทั่งหลายข้อกลายเป็นการเคี่ยวเข็นบังคับให้คนเราต้องถือตามอย่างไร้เหตุผล ไม่ตรงสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า ที่ต้องการให้คนเรารักกัน รักชีวิตตัวเอง ที่พระให้มา อย่างพอเหมาะ และรักกันและกันอย่างซื่อตรงจริงใจไปแล้ว พี่น้องที่รักทำให้พระบัญญัติกลายเป็นแอกหนักอึ้งสำหรับผู้ที่ต้องถือปฏิบัติ ในเวลาเดียวกันกลายเป็นกฎระเบียบที่ผู้บังคับใช้ เอาไว้กดขี่ข่มเหงคนอื่นให้ต้องทำตาม ขณะที่ตัวเอง รู้หนทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ยอมถือตามอย่างจริงใจ แต่พี่น้องที่รัก เพื่อที่เรา จะได้เห็นแสงสว่างของพระคริสตเจ้า พี่น้อง แม่พระและนักบุญยอแซฟ ได้ยินดีเต็มใจที่จะยอมทำตามระเบียบกฎเกณฑ์ของโมเสส ที่เคร่งครัดถี่ถ้วน อย่างไร้เหตุผลของพวกผู้ใหญ่ในอดีต ที่ทำหน้าที่ในนามของพระเป็นเจ้าในช่วงเวลานั้นๆ ด้วยใจสุภาพถ่อมตน เราจะเห็นรายละเอียดในเรื่องนี้ดังนี้ หนึ่ง คือความต้องการจะเห็นแสงสว่างของพระคริสตเจ้าของคนคนหนึ่ง พี่น้องที่รัก พี่น้องอยากจะพบความสว่างในชีวิตพี่น้องไหม พี่น้องอยากจะพบหนทางรอดจากความอ่อนแอในตัวเองที่รักตัวเองไม่เป็นแล้ว และรักคนอื่นก็ไม่ได้ด้วยนี้ใช่ไหม สอง คือตัวบุคคลคนนั้นที่รู้ดีว่าหนทางที่จะพบแสงสว่างนั้น จะต้องเริ่มจากการมีใจสุภาพยอมรับการจัดการแบบมนุษย์ที่พระทรงมอบหมายให้ทำหน้าที่ในโลกใบนี้ ไม่มีหนทางอื่นที่จะพบแสงสว่างจากพระได้ นอกจากผ่านทางการยอมรับหนทางที่ยากลำบาก เพราะความอ่อนแอบกพร่องเพราะผลของบาปกำเนิดในตัวมนุษย์ด้วยกันพี่น้องที่รัก พี่น้อง ถ้าเราอยากได้ลูกเสือ เราก็จะต้องเข้าถ้ำเสือกันนะพี่น้องที่รัก เป็นเรื่องปกติธรรมดาในทุกเรื่องของชีวิตคนเรานะพี่น้อง เราอยากจะพบความรอดเราต้องเดินเข้าไปอยู่ในสังคมที่ยุ่งยากนั้นๆแล้วไปยอมตามขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคมนั้นๆให้ได้ ไปอยู่ให้เขายำเราก่อนพี่น้อง ยอมอย่างไม่เหลืออะไร แล้วเราก็จะต้องตายเพราะยอมเขาอย่างนั้น และนั่นแหละ เราถึงจะเห็นแสงสว่างของพระคริสตเจ้าได้ เราจึงจะรู้ได้ว่าชีวิตเราจะมีความสุข อย่างที่เราเคยอยู่ในสวรรค์กันอย่างไรพี่น้อง เราถึงจะไปทำให้เขาเห็นความดีของเราได้ เราถึงจะไปมองออกว่าเราจะเอาความดีที่พระสอน ไปปรับใช้ในสถานการณ์อย่างนั้นได้อย่างไร พระจะบอกหนทางให้เราเอง ไม่มีความดีอะไรที่เกิดขึ้นมาโดดโดด โดยไม่มาจากการปรับใช้กับสถานการณ์จริงในชีวิตของคนได้ จำเอาไว้นะพี่น้องที่รัก สถานการณ์ สร้างวีรบุรุษเคยได้ยินใช่ไหมพี่น้อง ถ้าใครยังดื้อ ดึงดันเก้เก้กังกังรีรีรอรอ ไม่ยอมจะเข้าไปอยู่ในสังคมใดๆในสถานการณ์ใดๆในชีวิตให้มันคลุกเข้าไปจนถึงแก่น คนคนนั้น ก็จะไม่มีวันรู้ได้เลย ว่าพระจะแนะนำอะไรให้แก่เรา ว่าชีวิตนี้จะมีความสุขแท้จริงได้อย่างไรพี่น้องที่รัก และพี่น้องที่รัก หลายคนเป็นอย่างนั้นกัน ใครแต่งงานเข้าไปอยู่ในครอบครัวไหน ก็ไปแข็งแข็งขืนขืนคิดเล็กคิดน้อยกับคนในครอบครัวนั้น ยอม จำใจยอม ไม่ได้ยอม อย่าง คน ฉลาด ในทางสวรรค์ เลย พี่น้อง ชีวิตคู่ของตัวมันก็จะตีบตันอยู่อย่างนั้นตลอดไปนั่นแหละ คนไปทำงานในบริษัทในองค์กรไหนๆก็เหมือนกัน มัวแต่มีหลักการของตัวเอง มีความต้องการของตัวเอง ตั้งแง่ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ไปยอมอยู่กับคนในสังคมนั้นให้มันกลมกลืน ไม่ช้าก็จะอยู่ไม่รอด ไม่ใช่แค่ไม่รอดในทางโลกเท่านั้น บางทีอาจจะรอดก็ได้ แต่ไม่รอดในทางความเชื่อด้วย คือยังไม่พบหนทางที่จะมีความสุขอย่างพระในชีวิตตัวได้ สุขแบบลมๆเท่านั้นเอง แต่พี่น้องที่รัก พ่อพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความอย่างที่พี่น้องกำลังเข้าใจผิดกันไปแล้วนะ ว่าเราจะต้องไปยอมเขาเสียหมดทุกเรื่อง เขาจะดีจะเลวอย่างไรเราก็ไปทำตามเขาเสียหมดอย่างนั้น ยอมถูกกลืนเข้าสังคมนั้นไปเลย เขาถือพระบัญญัติโมเสสแบบเคร่งครัดผิดๆเราก็เอาอย่างเขาบ้าง แต่ละจิตอารมณ์ในการใช้ชีวิตจริงของเขา เขากลับปล่อยปละละเลยไม่สนใจความดีแท้ ไม่สนใจที่จะรักผู้อื่นอย่างจริงใจ เราก็ลอกเลียนแบบทำตามเขาอย่างนั้นไปด้วย เปล่าเลยพ่อไม่ได้หมายความอย่างนั้น แต่พ่อหมายความว่าในการยอมเข้าไปอยู่ในสังคมที่ไม่รู้ดีรู้ชั่ว ปล่อยตัวเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอย่างนั้น ตัวเราเข้าไปอยู่ด้วย และต้องยอมถูกความไม่ชอบมาพากลของคนเหล่านั้น บังคับให้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะการบังคับให้ต้องทำอะไรผิดๆตัวเราต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวเดือดร้อน เหมือนอย่างแม่พระนักบุญยอแซฟที่ต้องเดินทางไปทำพิธีเคร่งครัดบ้าๆบอๆตามธรรมเนียมที่สังคมเขากำหนดนั่นก็จริง แต่เราสังเกตไหม ว่าแม่พระและนักบุญยอแซฟ ไม่ได้ทำตามพระบัญญัติปลีกย่อยเคร่งครัดเหล่านั้น ด้วยความคิดแบบคนไม่คิดอะไร แค่ทำตามเข้าไปเท่านั้นเลย ตรงข้าม แม่พระและนักบุญยอแซฟ ทำตามวิธีชาวโลกที่ทำแค่ภายนอกอย่างนั้น แต่ทำด้วยใจ ที่รักชีวิตที่พระให้ท่านมา และพร้อมที่จะไปรักคนอื่นเหมือนอย่างที่ท่านรักตัวเอง โดยพร้อมที่จะอุทิศชีวิตของตัว ยอมตายบนไม้กางเขนตามแบบอย่างพระคริสตเจ้า ยอมเปลืองเนื้อเปลืองตัวทุกอย่าง ด้วยใจที่รักนั้น ไม่ใช่ยอมเปลืองเนื้อเปลืองตัวโดยไม่รู้ว่าตัวเองทำไปเพราะจุดประสงค์ที่สูงขึ้นไปอย่างนี้ อย่างที่คนอื่นจำเป็นต้องทำกันอย่างนั้นเลยพี่น้องที่รัก พี่น้องเอ๋ย คนอื่นเขายอมอยู่อย่างไม่รู้ หรืออย่างแข็งขืน โดยมีใจหวังจะอยากจะได้อะไรเพื่อชีวิตนี้ของเขา แต่เรา ยอมอยู่เพราะเรามีใจรักอย่างที่พระสอนเรามา เพื่อความสุขอย่างชีวิตหน้าตั้งแต่ในชีวิตนี้ของเราต่างหาก นี่แหละพี่น้องที่รัก ชีวิตคนเรา มันสว่างไม่เหมือนกัน ชีวิตคนอื่นเขาสว่างแบบไฟนีออน ที่พวกแมงเม่ามันบินไปตอมอย่างโง่ๆแต่ชีวิตเรา สว่างด้วยไฟรักของพระ ที่ไม่เคยทำให้ใครดูโง่ ถ้าคิดจะติดตามพระองค์ไป พระวรสารนักบุญลูกาบทที่2ข้อที่22ถึง24ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ